สวัสดีครับมวลเม็ด วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทาง ไปในที่ต่างๆ ไปพบปะพระคุณเจ้า ที่รู้จัก มักคุ้น ครูบาอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา ที่สมัยก่อนก็เคย ศึกษาเรียนรู้กันมา ด้วย วัยวุฒิและคุณวุฒิที่แตกต่าง อย่างตาทันเนี่ยอายุก็66แล้ว อย่างท่านอาจารย์พระอาจารย์สุนทรอายุ50กว่าแล้วพรรษาก็30กว่าแล้ว นะฮะ และมีอีกเยอะแยะมากมายหลายคนที่ยังไม่ได้ไปพบปะในช่วงระหว่างที่ เก็บเกี่ยว ประสบการณ์ บน ถนนหนทาง และก็บนเส้นทางที่เราก้าวย่าง ในทุกครั้งที่เราออกจากบ้านไปออกจากที่พักไปนะครับ ท่านผู้ฟัง มวลมิตรทั้งหลายเนี่ย อาจจะเข้าใจว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่บน ความประมาทแต่ทุกครั้งอย่าลืมนะครับว่า เราเองก็พกความประมาทไปอยู่เหมือนกัน ไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะการ เดินทางไปโน่นนั่นนี่เพื่อที่จะชมบรรยากาศบ้างเพื่อที่จะไปพบปะผู้คนบ้าง หลากหลายเหตุผล ในการเดินทางในการไปการมา ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ยังชีวิตแล้วก็ทำประโยชน์ให้เกิดกับตนและก็คนอื่น แค่นี้นะครับ วันนี้ก็เลยมีสรรสาระที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในฐานะที่ คบค้าผู้คนที่ มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิ ที่สูงและต่ำ ล้วนแต่ให้ประสบการณ์ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมให้กับเรา ทั้งทางด้านการปฏิบัติและก็ทางด้านปริยัติซึ่งเป็นความรู้ ใน พื้นฐานในการใช้ชีวิต ดังนั้นแน่นอนนะครับ ที่ผมจะคุยเนี่ย ย่อมเกี่ยวโยงกับ สิ่งที่เราจะต้อง คบค้ากับผู้คนทั้งที่เป็นเพื่อนก็ดีเป็นร่วมคนร่วมงานก็ดี หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิด คนรัก และก็คนสนิทสนมที่เราข้องเกี่ยว อย่าลืมนะครับ คุณค่าในการใช้ชีวิตเนี่ย มันย่อมมีราคาแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะให้คุณค่ากับ สิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้มากน้อยแค่ไหน สำคัญมากนะครับอย่าประมาทเชื่อว่าเรายังมีอายุ น้อยยังมีอายุมากยังมีสุขภาพร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแรง ยังไม่ต้อง กรีกูจอหรือยังไม่ต้อง ทุรนทุรายอะไรมากมายนักแต่ก็ไม่ได้บอกว่าต้องรีบเร่งหรือต้องใจร้อนหรือต้องเหี้ยนกระหือรืออะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เราต้องพยายามที่ใช้สติมากขึ้นใช้ปัญญามากขึ้นเหมือนกับ สมเด็จพระเทพที่ ท่านได้ตรัสไว้ว่าถ้าเรามีตังน้อยลง เราต้องใช้สติปัญญามากขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งวันนี้นอกจากจะไปหลากหลายที่แล้วเนี่ย ก็ได้ไปแวะทำบุญแล้วก็ เอากุศลมาฝากให้กับมวลมิตร ทุกท่านร่วมร้อยกว่าชีวิตที่ติดตามผมนะครับ จึงมีเรื่อง ที่เกี่ยวกับ พญาอินทรีพวกเราคงได้ยินแล้วก็คงจะเคยพบ กับกา นะครับเรื่องเล่าวันนี้สองนกเนี่ย มีบทบาทและวิถีชีวิตที่ค่อนข้างไล่เลี่ยกัน นกชนิดนี้เป็นลักษณะเป็นนกชนิดเดียวนะที่สามารถอยู่เหนืออินทรีได้ คืออะไรรู้ไหมฮะคืออีกา มันจะขึ้นขี่หลังพญาอินทรี และคอยจิกคอสร้างความรำคาญอยู่ตลอดเวลา แต่พอพญาอินทรีจะไม่โต้ตอบโจมตีแล้วก็เสียเวลาไป ต่อแย่กับมันนะฮะ เพียงแค่กางปีกให้กว้าง แล้วก็บินสูงขึ้นสูงขึ้น ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย อีกาเนี่ย ก็ยิ่งหายใจลำบากเท่านั้น แล้วมันก็จะเริ่ม ถอนตัว ล่วงหล่นลงมาเพราะ อะไรรู้ไหมฮะขาดออกซิเจน พอขาดออกซิเจนในอากาศแล้วก็หมดเรี่ยวแรงจะบิน เก็บแรงของคุณนะอย่าลืม เก็บแรงของเรา ไว้บินให้สูงอย่าให้ราคากับคนที่ชิงชังเรา เดี๋ยวเขาก็ตกต่ำเพราะทำตนเอง เมื่อนั้นทุกอย่างจะราบรื่นโดยไม่ต้องออกแรง นี่คือ เหตุผลที่อยากจะมาบอกเล่าให้กับ มวลมิตร ของผมได้รับทราบ นะครับ พยายามเก็บแรงและให้คุณค่าให้กับชีวิต ในการอยู่ บนโลกนี้ด้วยความสง่าผ่าเผย และด้วยการใช้ชีวิตที่มี สัจจะ อมตะวาจา คนที่มีความจริงพูดจริงทำจริง ย่อมเป็นสิ่งไม่ตายอยู่บนโลกแห่งความจริงนะฮะ อย่าอยู่บนโลกแห่งการลวง ไม่ว่าจะเป็นการลวงเราหรือลวงเขา คุณค่าของเราก็จะลดน้อยถอยลงไป อย่างที่เราเห็นบน สื่อที่พยายามเกาะกระแส โดยที่เราเอง ไม่ได้มีกระแสอย่างที่คนอื่นเขาเกาะ เราต้องอยู่บนพื้นฐานความจริง ความรู้ประสบการณ์ การเหาะเหินเดินดินที่เราใช้ชีวิตอยู่ เราต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งสติปัญญาของเราเอง มากกว่าที่เราจะเป็นชาวเกาะ ไปเกาะกินสติปัญญาของคนอื่น เกาะหาผลประโยชน์ เกาะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองยืนอยู่ได้บนโลกนี้ด้วยความสง่าผ่าเผย และก็ปกปิดบาดแผลที่ตนเองมี อย่างน่าละอาย วันนี้ ขอให้ความคิดและแง่มุมให้กับมวลมิตรไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ กดติดตามและขอบคุณที่ ได้รับฟัง และที่ไม่ได้กดติดตามก็ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ